ใครจะไปเที่ยวเมืองจีนต้องรู้สิ่งนี้นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนาเนี่ยตั้งแต่ผมลงคลิปไปเนี่ยนะเขาบังคับใช้แล้วนะครับ ที่เมืองจีนเนี่ยเขาไม่ให้เอา power bank ขึ้นเครื่องบิน ถ้าไม่มีเครื่องหมายนี้นะครับ C C C นี่ตามนี้เลยครับ เครื่องหมายนี้จะอยู่ตรงไหนต้องอยู่ด้านหลังของ power bank ซึ่งเมืองไทยยังไม่มีแบรนด์ไหนนะครับ เท่าที่เห็นเลยนะไม่มีนะครับ แล้วที่ผมจำหน่ายก็ไม่มีบอกไว้ก่อนนะ ของแบรนด์ไทยบินได้หมดนะครับ แต่ถ้าไปประเทศจีนนะครับ พวกฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ของจีนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะไอ้เครื่องหมายเนี้ยมันก็คือเหมือนเครื่องหมายมกบ้านเรานั่นแหละครับ เป็นมาตรฐานของประเทศจีนนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายนี้เขาไม่ให้ใช้บินภายในประเทศเขาเลยนะครับ ซึ่งเขาจะตรวจก่อนขึ้นเครื่องนะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าเราจะไปหาซื้อที่เมืองจีนเลยนะครับ ต้องดูว่ามีเครื่องหมาย C C C อยู่ด้านหลัง power bank ด้วยนะ ถ้าไม่มีเอามาขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ เขาก็ทิ้งเหมือนกันนะครับ ถึงจะซื้อในประเทศเขาก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานของเขาเขาก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับ หาจะซื้อเล็กๆก็ได้นะครับ เอาไว้เผื่อทิ้ง ผมก็ขอแนะนำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้นะ